สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ จะพามาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง อันนี้ต้องดูให้จบนะครับ มีประโยชน์จริง ๆ เลยครับ กับหลายๆ คนที่กังวลหรือสงสัยว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ซึ่งเป็นภัยเงียบและโรคร้ายที่กว่าจะรู้ตัว ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งยากที่จะรักษาให้หาย เราจะไปกันที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับ โดยในวันนี้นายนฤทธิ์มงคลศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้เป็นประธานเปิดศูนย์รักสุขภาพห่างมะเร็ง เพื่อเป็นศูนย์ตรวจคัดกรองมะเร็งในการค้นหามะเร็งในระยะที่ยังไม่แสดงอาการ และให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาโดยเร็วที่สุดนะครับ เพิ่มโอกาสทางรอดให้กับชีวิต รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ซึ่งเป็นศูนย์คัดกรองมะเร็งแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ โดยใช้ชื่อศูนย์ว่าศูนย์รักสุขภาพห่างมะเร็ง เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งต่างๆ เช่น มะเร็งทางเดินอาหาร ครอบคลุมตั้งแต่มะเร็งหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับถุงน้ำดี ท่อน้ำดี ลำไส้ใหญ่ มะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งไต มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ รวมถึงตรวจสุขภาพ และการคัดกรองโรคความเสื่อมของสุขภาพเพศชายและหญิง เช่น โรคเส้นเลือดโป่งพองในช่องท้องที่เป็นปัญหาสำคัญในผู้สูงอายุ โดยเน้นกลุ่มเสี่ยงที่มีประวัติมะเร็งในครอบครัว และผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพนะครับ สำหรับการขยายระบบบริการประชาชนในครั้งนี้นะครับ ประชาชนที่สนใจสามารถร่วมจ่ายค่าบริการโดยสมัครใจไม่มีการบังคับ เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมรับผิดชอบสุขภาพตัวเอง เนื่องจากการคัดกรองไม่ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากภาครัฐนะครับ ท่านที่สนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ และนี่ก็คือเรื่องราวสุขภาพดีๆ ที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลานำให้ติดตามกันนะครับ รักทุกคนนะครับ จากทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ